สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ Khanitta World วันนี้เราอยู่สวนมะขามเทศแม่ทองใบกันค่ะ มาอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาเก็บฝรั่งกันค่ะ ตามกันไปเลย ไหนอะฝรั่งอะ
ฮัลโหลไปทางไหนอะ
ซ้ายไอ้ขวาขวา
ทำอะไรน่ะกินถั่ว
อาจ้ามาเก็บฝรั่งกันจ้า
ใครเก็บ
มาจ้า มาเก็บฝรั่งจ้า ฝรั่งลูกใหญ่ๆจ้า สวนแม่ทองใบจ้า
จ้าฝรั่ง
โอ้กำลังมา
โอ้ โอ้ โอ
อยู่ท่ง้ เด้อ อยู่ท่งเด้อ
โอ้ my god
อยู่ท่งเด้อ
เอาแล้วนะ แม่เก็บได้ใช่ไหมแบบนี้
โอ้ เรียกจ้าเลยจ้ะ
โอเค
อยู่นะ อยู่นะ
มา มาตัดดู
อยู่นะ อยู่นะ อยู่สวนเนี่ย อยู่สวน
นี่
ฮัลโหลยาย
จ้าจ้า
ยายจ้า
ยายจ้า
หวานหวานลูกขามเทศได้ไอ้
มะขามเทศ
ฝรั่งได้
ฝรั่ง
ฝรั่งได้
อยากขายมะขามเทศ
ผู้พี่ผู้พี่
อยากขายมะขามเทศ
อยากขายมะขามเทศ
อืม
แต่ว่าไม่มีมะขามเทศนะจ๊ะ
มีแต่ฝรั่งจ้า
ดูหน้าคนขายมะขามเทศไปก่อน
ใหญ่มาก
ไหนจ้าไหนใหญ่มากจ้า
ไหนจ๊ะยังไม่เห็นเลยจ้ะ
เนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวนี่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 
ไปเจอ
นี่นี่
เอาเก็บเก็บใส่ตะกร้าจ้า
โอ้
ลูกนี้แก่แล้วนะ
ย สี่ลูกก็
แกะแล้วกิน
เอ
คือเต็มตะกร้า
ได้เลย
อ
แล้วนะคะ
ขอดูไหม
หลุดสองลูกเลยจ้า
เอาจริงๆ เราไม่ได้โฆษณาเกินจริง มันคือความจริง
นั่นมื้อนั่นแม่แล้วไม่ได้พูดเลยนะ
เฮ้ย ไม่ได้นะ
นั่นไว้นั่นก็ยายเก็บได้แน่น่ะ
ตาทำอะไร
นี่เหรอแม่
ทำอะไร
โอ
ตัดตัดนางตั้ดนางตัด
เป็ดปุ๋ยเก่าลูก
อ๋อให้อาหารเป็ดเนี่ย
กันไก่ตัว
ไหนว่ามีลูกไหนว่ามีต้นไหนว่ามีตัวหนึ่งแม่
บรรยากาศสวนเรา
อยู่ตรงไหน
อันนี้กระเจี๊ยบจ้ะแก่หมดแล้วจ้ะแข็งเกือกเลยจ้ะกินไม่ได้จ้ะ
กินได้ไหมเธออ่อนกินได้
ไม่ได้จ้ะกินไม่ได้จ้ะแข็งแล้วจ้ะ
มากเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวเก็บถั่วดีกว่าจ้ะ
ไป
ถั่วดีกว่า นี่ถั่วนี่กินได้นี่สวย อันนี้สวย เก็บไปไปเผื่อไปเผื่อพี่เบียบด้วย
มันใหญ่มาก ฟันกันไม่เข้า
เออไปเผื่อพี่เหยียบด้วยถั่วปลอดสารพิษ
เอาคือ
เออไม่ใช่ไร้มลพิษ
<laughs>
นางก็เจ็บ
ถั่วไร้มลพิษจ้ะเอ๊ะถั่วไร้สารพิษนะคะ
โอ้ยหมาสองตัว
กินโชว์แม่กินโชว์แม่กินโชว์เลย
ได้
กรอบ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 
ตำถั่วเดี๋ยวมานี่น่ะ พัดถั่วพัดพริกแกงถั่ว
อืมวันนี้ผัดพริกแกงไหม
พัดพริกแกงถั่วเด้อ
มีหมูสามชั้นไหมจ๊ะ
มีจ้า
มีเหรอจ๊ะไปซื้อตอนไหนจ๊ะ
แม่สั่งมาไง
โอ
ยายใบสั่งส้องโลแล้ว
เจียวหมูกินนะเด้งอะน่ะ
ดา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 ด
ว่าจะเจียีวไปให้คนระยองไปกิน
มากไง มันก็เลยขาด
ใช่ไหม
แก๊งเด็ก
แกงรักเด็ก
แก๊งรักเด็กแก๊งเด็กสวนแม่ทองใบ
ไหนดีน่าเออพวกนี้มันสอน่ดีน่าดีน่าผัวมัน
นี ใช่ดีน่าไม่เคยเห็นเพื่อน ไปเลยลุย
เดี๋ยว
ลุย
แหม
จบก่อน
มาหนี
ไหน
เจ็บพวกนี้แน่นอย่างมาก
แก๊งเด็กสวนแม่ทองใบจ้ะสวนมหาเดี๋ยวนะ
ผักปลอดสารพิษจ้าถั่วฝักยาว
ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วเรากำลังจะลงรุ่นใหม่
นี่ยาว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 ใหญ่
โอ้โยนคู่โยนคู่โยนคู่โชว์คู่หน่อย โอ้ย
ๆยาวใหญ่ยาวใหญ่
น่ากินมากถั่วสารพิษ
นี่นี่นี่
บรรยากาศเย็นๆกับการเก็บถั่วฝักยาวสวยๆ
โอ้ยล่วง
ยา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  ดีนะ
โอ้นี่ไงข้างในนี่อย่างเยอะ
นอกจากเราจะมาเก็บฝรั่งกิมจู แล้วเราก็มาเก็บ
ฝรั่งไรนิด
ถั่วฝักยาวด้วยอ่าขอโทษทีค่ะฝรั่งไร้เมล็ดค่ะ
ให้ข้อมูลพี่นี่แหละ
ให้ข้อมูลในการผิดพลาดนะคะ ข้อมูลผิดพลาดตลอดเวลา
ตะกร้าตะกร้าอยู่ไหนจ๊ะตะกร้าจ้าตะกร้าใส่ถั่วหน่อยจ้า
ตะกร้า ตะกร้าอยู่ โดนหมาลุมอยู่
โอ้ ยาวมากนิดยาวมาก โอ
โอ้
ใหญ่ยาวใหญ่ยาว
้ย
อวบอันอวบอัน
เอาถั่วก่อน มันบ่นแล้วเนี่ย มันบ่นแล้วเนี่ยมา
คือคนถ่ายก็แบบว่าโดนเกี่ยวหัวเต็มเลย
มาน้องพ่นมา เอาถั่ว เอาถั่วเอาถั่วเอาถั่ว
นางอยู่ฝั่งนี้น่ะ
ฮะ
ถ่ายนี่ ถ่ายลายจ้ะ
อะไรไฮไลท์
พอไหมน่ะใส่พอไหม
โคตร
พรุ่งนี้แม่จะมาปลูกแล้วทีนี้
โคตรมันหวะ ได้ไหม
พรุ่งนี้พามาลูก
โอ้
หมดแล้วนี่หญิงแตงกวาไม่มีนี่หญิง
แตงกวาไม่มีวายแล้ว
เออ
มีแต่ถั่ว
แตงกวาแก่หมดแล้วอะ
แตงกวาทำไมไม่รู้จะปลูกเนี่ย ฮะ
ปีหน้า
ไม่มีเวลา
สดจากสวน
โอ้ยหญิงเก็บไม่หมดว่ะหญิงทำไมเป็นแบบนี้วะหญิงอ่ะ
เต็มตะกร้าเลยค่ะ ยาวๆ ใหญ่ๆอวบๆ
หญิงตาถั่วว่ะ
เก็บอะไรคะ
เจ็บพริกจ้า
นี่พวกกินแย่เหนียวไปใส่ซื้อเอา
อันนี้เรียกว่าพริกอะไรคะ
แก่หมดแล้ว
ยังไม่เก๋
น้ำภาวาจ้า
เก็บดีกว่า อ๋อเมื่อกี้นะเมื่อกี้เลือดนะ
ไม่เผ็ดกินอร่อย
เออ มันเยอะมากเลยนะเนี่ยหนูว่ามันไม่ได้นี่เลยนะไม่ได้น้อยๆเลยนะเนี่ย
อะไร
บางที
ผักชีเลือด
ทำไมยังไปซื้อเขาเนี่ยนะของเจ้าของมีตั้งเยอะเนี่ย
เจ็บไปไถนางให้ผักชีเลือดเด้อ
นะอะไรเนี่ย
ไว้ไตลาดแล้วเจ็บเอง
มีลาบนะนี่
ลาบลาบวันเข้าไปวันละโยงเนี่ยทำมันทำก็ได้แบ่งทำก็ได้ลาบ
ทำไมแม่ไม่เก็บไปเนี่ยแม่ แม่ไปซื้อทำไมจ๊ะแม่ ไม่แย่เลยจ้ะแม่
เก็บรองเท้ากันจ้า ปุ๊บ
ไอ้อังเนี่ยตอนนั้นไอ้อังเนี่ยนะ
มีผักอะไรบ้างจ๊ะ
มะเขือยาว
มะเขือเปราะ
พริก
พริก
เม็ดใหญ่ยาวแล้วก็ผักชีค่ะผักชีสวยมาก
ผักชีหอมหอม
สวนแม่ทองใบเยอะมากนี่นี่พริกจากต้น พริกขี้หนู เก็บเลยจ้า
พริกขี้หนูขาวเราก็มี
เก็บดิแก่แล้วนี่ ซุกมาเหรอ
น่ากินมากอร่อย
เนี่ยเหลืองๆเลยเนี่ย
อืม เผ็ดระเบิด
ตุ่มตามตุ่มตามระเบิดตัวเอง มา
เผ็ดอร่อยมาก
นี่
ลองได้
ตะกร้าผักรวม
เออใช่
มาเก็บมะเขือเทศกันค่ะทุกคน ใหญ่มาก เนี่ย จะเก็บเนี่ย ใหญ่ๆแดงๆ
อื
เออ
ม
ว้าว
อืม
ว้าว
อืม
มันใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะ ไปเก็บให้นู่นดีกว่า
สุกมากจ้ะแม่จ๋า ส้มๆก็เก็บนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่ามันจะร่วงแล้ว
เน่า เน่า
ได้ด้วย
ถุงเหมือนจะไม่พอเลย <laughs> ถุงเล็กมาก
หมดยัง
ถุงมันขโมยเขามา
มา
มะเขือเทศที่เราเก็บมาทุกคน เยอะมาก ถุงใส่ไม่พอ
อันนี้คือผักทั้งหมดที่เราเก็บมา
เอามัน
ทำไม
ทำไมบอกเขาล่ะ ไหนว่าจะให้เปิดอันนั้น ปล่อยไก่ออกมาเลย
ให้แม่ทองใบบอกนะคะว่ามีผักอะไรบ้างวันนี้ที่เราเก็บมา
ปีหน้าถ้าจะมาอ้อมมัน
มะเขือยาวจ้ะ
มะเขือยาว
โอ้
จากสวนแม่ทองใบ
ใหญ่มาก
ยาวและใหญ่
<laughs>
ผักจากสวนแม่ทองใบ
ผักชีใบมนจ้ะ
ผักชีใบมน ผักชีใส่ลาบไหม
แบบผักชีใส่ลาบ
ใส่ได้จ้า
ฟักทองมัน
ฟักทองมันตุยตุย
ฟักทองมันที่สุดเลยอร่อย
ปีหน้าอย่าเข้าไป
พริกจ้าพริก
อันนี้พริกอะไรจ๊ะ
พริกอัมพวากับพริกชี้หนูสวนจ้า
พริกขี้หนูสวน แถมมะเขือเปราะมาหนึ่งลูก
มะเขือเปราะจ้ามะเขือเปราะมะเขือตอแหลมีทุกอย่าง
ไหนดูมะเขือตอแหล
นี่เหรอ
จ้ะ
อ๋อ ไหนโชว์มะเขือตอแหลหน่อย โชว์มะเขือตอแหลเพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรมะเขืออะไร
เขาเรียกมะเขืออะไร
ไม่รู้
มะเขือกรอบกรุบ
มะเขือกรอบ ลูกเล็ก กรอบอร่อย
กินง่าย
อ่า
กินง่ายถั่วฝักยาวจ้าถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ยาวยาว
ยาวอวบมาก
สมยาสมชื่อ
ปลอดสาร ปลอดสารพิษอีกต่างหาก ไม่มีสารพิษกินได้เลย
อ
เอ้ย
อืมกรอืบมากจ้ะ
ม
ดีน่า อย่าเข้าไป
ไม่ต้องล้างกินได้เลย
อ่า อ่ะฝรั่ง
ดีน่า อย่าเข้าไป
ยังได้เม็ดจ้ะ
ฝรั่งไร้เมล็ด หวานกรอบ
กรอบ
ไม่สามารถกัดให้ดูได้เพราะลูกใหญ่มาก
<laughs>
เหมือนมีคนเดิน
ปลูกเต็มสวนเลยจ้าเชิญจองมา เชิญมาชิมได้นะจ้าหวานหวานอร่อยอร่อย
อ่ะไหนกาชูพ่อแม่พี่น้องเลย
อื
อืม
อ
มหวานมืาก
มนะงาดำยังอยากกินอ่ะ
ดีน่า ดีน่ามานี่มา ดีน่า ดีน่า
อร่อย
งาดำใช่ไหมขายของ
วันนี้เราก็จบคลิปการเก็บผักแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามเราด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย